ครับสวัสดีเพื่อนคนด้วยนะครับวันนี้คือกับลัคกี้ รีเทิร์นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาซ้ำมาจองเวนะทุกคน ตอนนี้เป็นกำไรจาก butterfly blossom นะทุกคน เชื่อคลิปที่แล้วผมเพิ่งโดนไป 90K ทุกคนแม่งโหดมาก blossom เราอะ หรือว่าเราเรียกชื่อมันผิดวะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน <laughs> ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงทุนหนานะทุกคน ก็ จะมาเล่นทุนหนาบ่อยๆนะทุกคนช่วงนี้ ทุนหนาก็จะ bet แพงด้วยนะครับทุกคน เราจะ bet สักเท่าไหร่ดี อันนี้ผมเอาทุนเข้ามา50,000 บาทครับ ทุน 50K เรา bet 100โอเคเรา bet 100ไปก่อนครับ เอาไป50ทีก่อนนะทุกคน 5,000 บาทนะครับดูเชิงฮะ ว้าวโลเลยเพื่อนนะ ช่วงนี้ PG มันแข็งมากเลยทุกคนผมดูทรงมันเนี่ย นี่ขนาดในช่วงคืนนะมันก็มีบางคลิปที่บวกแล้วก็บางคลิปที่ลบนะ คือส่วนใหญ่เนี่ยเวลา สถานการณ์ปกติคือมันจะบวกนะทุกคน มันจะบวกมากกว่านะแต่ตอนนี้มันสถานการณ์มันดูทรงแบบว่า ลบป่ะทุกคนลบแบบไอ้เชี่ยลบ 2-3 คลิปป่ะทุกคน ถอนตัวแทบไม่ทันนะทุกคน ช่วงนี้ PG แข็งนะทุกคนระวังตัวไว้นะครับ โอเคถ้าสมมติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนจะ bet ไปเชี่ย500เหรอวะ250ไม่มีเหรอวะ โอเคเรา bet 300เลยครับทุกคน 80หมดแล้วทุกคน ขอให้เกาหูนะคันนะ โอ้โห bet 300ก็ไปอย่างไวเลยโอเคสวยสวย สวยมาก โอ้โหสวยอะไรวะคุณโดนไป10,000แล้วเนี่ย คนเราสวยแล้วครับ เราสวยแล้วทุกคน ไอ้เชี่ยเอ้ย สถานการณ์ย่ำแย่ครับทุกคนตอนนี้ หงจง1,200ครับ เอ้ยตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว ขอตัวเดียว โอ้โห 15,000คนโดนแล้ว15,000แค่นี้คนนี่คือกำไรจาก blossom เรานะครับ ไอคลิปที่ทุนเรามา10,000แล้วบวก150,000ทุกคน คลิปถัดมาเราโดนเลย 90K เฮียโดนแม่งเอาคืน <laughs> คลิปนี้ผมเอากำไรที่เหลือ 50K แล้วทุกคน เอามาต่อมาจองเวนะทุกคนเผื่อมันแจกนะครับลองเปลี่ยนเกมเล่นดูนะครับ โอ้ทุกคนแย่แล้วครับ อาการน่าเป็นห่วงครับ80หมุนแม่ง80หมุนแม่งไม่ได้อะไรเลยวะทุกคน โอ้โห โอเคดอกนี้สวย สวยเพื่อนไม่ใช่ตัวแม่งสูงไปหน่อย อ๋อทำไม bet 100ปะ what the fuck เดี๋ยวนี้เป็น bet 100เฉยเลย โอ้โหทุกคนว่าวโคตรรัวเลย โอ้ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงขาลงแล้วคนดูสองแล้ว ช่วงสิ้นเดือนน่าจะปีจีนน่าจะเอาคืนนะทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยโชว์ป้าบเลยช่วงเงินเดือนออกไอ้เหี้ยแม่งโลด โอ้โหแววตาผมไร้ชีวิตมากเลยทุกคน ไอ้เชี่ยเราโดนไป 35K แล้วครับ โอ้โหโคตรท้อ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ โอ้โห โอเคดอกใหญ่ โอ้โหไอ้เชี่ยมัน comeback ไม่ไหวทุกคน เดี๋ยวไป 40K แล้วทุกคน โอ้โหโอ้โหไอ้เชี่ยกำไรเราไปหมดเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคน ไกลลำกำไรไม่อยู่แล้ว กำไรไปหมดแล้ว นะครับ เออ ดูทรงแล้ววันนี้ไม่จะกินหรอกครับมันไม่น่าแจกนะทุกคน หัวร้อนว่ะทุกคน หลักพันแล้วครับ ไอ้เหี้ยแม่งขำกูเฉย55โอ้โห ทรงโหดมากเกมไม่ยังโหดเลยไม่มีวี่แววว่าจะจ่ายเลยไอ้เหี้ย ดูทรงก็โดนโหลดนะครับ สวยกัน แหกปังดอกนี้3,600สวย แหกปัง comeback โอเคทุกคนแหกปัง comeback ครับ4,600เราต้องการช็อตแบบเมื่อกี้เยอะๆเลยนะครับเยอะมากเลยทุกคน <laughs> เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ทุกคนเอาเฮียเก็บค้างไปเลย What the fuck เพื่อน โอ้โหไอ้เฮียแล้วไม่จ่ายได้กูรอนานเฉย อ๋อ โหโอเคครับทุกคนผมว่าผมพอดีกว่านะครับ นี่คือกลับมาทอดคนนะทุกคนไอ้เฮียเกมไม่อย่างแข็งเลยทุกคนช่วงนี้ PG ก็ใครอยากเล่นตามก็อย่าเล่นเลยครับทุกคนช่วงนี้ <laughs> เว้นไว้ก่อนครับรอสักวันที่7วันที่8ค่อยมาเล่นนะทุกคนไอ้เฮียเกมไม่อย่างโหด ก็วันนี้ประมาณนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ